สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FTT investing นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมได้ทำการอัดทิ้งไว้นะครับ หลังจากที่บอกเพื่อนๆว่าจะมาสาธิตนะครับ วิธีการใช้ระบบ Arbitrage นะครับ โดยที่ตอนนี้ผมใช้ ea เป็นตัวช่วยนะครับ ซึ่งผมเริ่มรันวันที่ ห้า นะครับผม โดยรัน ea แบบกิจนะครับ เป็น ea ธรรมดานี่แหละง่ายๆเลยนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็เริ่มต้นทุนเนี่ยที่ ห้าพัน แล้วก็เริ่มทำการรันนะครับ ก็ผมก็รันจากคู่เก่าไปเลยนะครับ ที่กดให้เพื่อนๆดูนะครับ อย่างละหนึ่งหลอตนะครับ ก็รัน อี ยู อี จี แล้วก็ อี ยู นะครับ เดี๋ยวผลจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูอีกครั้งครับ วันนี้ก็มาพบกันแล้วนะกันนะครับ ก็รายงานสดเลย ถ้าตามปฏิทินจริงๆ วันนี้จะเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนสามเนาะ นี่ก็คือวันนี้นะครับ เวลาก็อยู่ที่ สองทุ่มครึ่งนะครับ ผลการประกอบการนะครับ ก็ทำกำไรไปได้นะครับ ประมาณหนึ่งเลย แล้วก็ยังมีติดลบอีกนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เยอะมากนะครับ คิดเป็นน้อยมากครับ เออ ห้าพัน ติดลบ สิบสาม นะครับ ก็ไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ถึง หนึ่ง สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็ถือว่าตัวระบบ Arbitrage เนี่ย มันช่วยให้แบบดอดาวมันต่ำลงมากนะครับ ผมก็รัน ea กิจนะครับ ซึ่งเป็น ea กิจที่พัฒนาขึ้นมาเองนะครับ โดยที่ใช้ในการลดดอดาวอยู่แล้วนะครับ เป็น hedge นะครับ เป็น hedging ซึ่งตัวนี้มันก็ดอดาวต่ำอยู่แล้วแหละ พอมาเจอบวกเข้ากับการฟิวชั่นนะครับ กับระบบ Arbitrage เนี่ย มันทำให้การทำงานเนี่ยมันสมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวดอดาวเนี่ยลดลงมากนะครับ แต่ว่าก็ยังทำกำไรได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากคลิปก่อนเนี่ยผมใช้เวลาแค่ไม่กี่วันนะครับ ก็ทำกำไรได้แล้วนะครับผม ซึ่งก็ดีครับ บอกเลยว่าระบบนี้มันก็โอเคนะครับ ทีนี้ที่เพิ่มเติมนะครับของการรันระบบ Arbitrage ครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่คู่เซตนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่มีแค่เซต อี ยู อี จี นะครับ แล้วก็ จี ยู นะครับ มันจะมีหลายเซตมากเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างเป็นคู่สกุลเงินหลักนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้ามาดูนะครับ แต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆนะครับ ได้สังเกตก็คือว่าบางคู่เนี่ยมันจะไม่ได้มีในโบรกนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราไปเล่นคู่อื่นเนี่ยเพื่อนๆต้องดูนะครับ ดูคู่เงินให้ครบก่อนนะครับ ว่ามันมีคู่เงินครบไหมนะครับ ในการที่จะมาเทรดแบบนั้นนะครับ หรือลองศึกษาดูกฎระเบียบนะครับของโบรกเกอร์ก่อนครับว่าพร้อมเพียงพอไหมนะครับ ที่จะให้ใช้ระบบในการแบบว่ารัน Arbitrage นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ไม่ Arbitrage ร้อยเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ Arbitrage แบบ full hedging ก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันนะครับ ว่าแบบโบรกเกอร์ให้รันหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ และมีประโยชน์นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ผมเป็นงานเวิร์กช็อปง่ายๆนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับฟังจนจบนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ